สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สื่อการเรียนการสอนการใช้งาน Adobe Premiere Pro CC นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการ Export ชิ้นงานนะครับผม อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเมื่อเราทำการแก้ไขหรือปรับแต่งชิ้นงานวิดีโอของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วและต้องการจะ นำชิ้นงานตัวนั้นไปแชร์ หรือว่าอาจจะเป็นการส่งงานให้กับ อาจารย์ ส่งงานให้กับหัวหน้างาน หรือแม้กระทั่งส่งงานให้กับลูกค้า นะครับขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการ Export หรือการแปลงชิ้นงานออกมา ให้มันเป็นไฟล์ในรูปแบบที่เราต้องการ และก็เหมาะสมกับสื่อที่เราจะนำไปเผยแพร่นะครับ โดยการ Export ชิ้นงานเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้าย หลังจากที่เราได้ทำการแก้ไขงานไปจนที่เป็นที่พอใจของเราหรือว่าลูกค้าแล้ว เพื่อนำไปประมวลผลนะครับ ให้มันเป็นไฟล์ในรูปแบบที่เราต้องการ ในที่นี้ ไม่ได้จำกัดว่าการแปลงไฟล์ออกมานะครับ จะต้องเป็นในรูปแบบไฟล์วิดีโอเท่านั้น อย่างเช่น ผมมีไฟล์วิดีโอออกมา ผมอาจจะเอาแค่เสียงของไฟล์วิดีโอนั้นก็ได้ หรือผมจะเอา ไฟล์วิดีโอนั้นแค่ ภาพเคลื่อนไหวอย่างเดียวก็ได้ หรือจะเอา มันแปลงเป็นภาพนิ่งก็ได้นะครับผม ในส่วนนี้ก็สำหรับการ Export ชิ้นงานก็สามารถทำได้ดังนี้ครับ ขั้นแรกก็ให้เราเปิด โปรเจกต์ที่เราจะทำการ Export ขึ้นมานะครับผม เมื่อเราทำการเปิดโปรเจกต์ขึ้นมาแล้ว ก็ให้เราไปที่ ในส่วนของ ให้เราคลิกที่ตัว Sequence นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ไฟล์ เลือกไปที่หัวข้อ Export นะครับ แล้วก็เลือกที่หัวข้อที่ชื่อว่า Media นะครับผม หรือว่า ใช้shortcut ก็คือ Ctrl M เมื่อเรากด หัวข้อ Export และในส่วนของ Media เข้ามาแล้วก็จะปรากฏหน้าตา อีก Pop up หนึ่ง เป็น Windows หน้าตาที่ชื่อว่า Export Setting นะครับสำหรับในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะขออธิบายเป็น 2 ส่วน เริ่มจากส่วนนี้ก่อน แล้วค่อยไปส่วนนี้นะครับ ในส่วนนี้ก็คือ Monitor มันเหมือนว่าเป็นการ preview ให้เราดูก่อนว่า ชิ้นงานที่เราจะ Export เนี่ยมีในส่วนไหนบ้าง พอพูดถึง ในส่วนของ Monitor แล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่ง ในกรณีที่ เราต้องการ ไฟล์ ที่ Export ออกไปนะครับ เราต้องการแค่ส่วนหนึ่งของบน Sequence หรือว่า ส่วนหนึ่งของบน Project Timeline เนี่ย เราก็สามารถทำได้โดย 2 วิธีง่ายๆ ก็คือ 1 นะครับ ให้เราดูสังเกตตรงนี้ source length นะครับ อันเนี้ย ปกติแล้วเขาจะเรียกว่าที่ sequence in ทับ out นะครับ ก็คือ ในส่วนนี้เขาจะทำการ export งานทั้งหมดที่อยู่บน sequence ตั้งแต่เริ่มจนไปถึงสุดนะครับผม แต่ถ้าเราต้องการจะ เอาแค่บางส่วนของ sequence นะครับ เราทำได้โดยวิธีการ ขยับมันครับ ขยับมันไป ตรงส่วนที่เรา ต้องการจะ export งานออกมา อย่างเช่นผมเอาแค่ส่วนนี้ ผมก็ อันนี้ก็คือการ เลือก export งานแค่ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็สังเกตที่ custom length นะครับ เขาก็จะเปลี่ยนเป็น ไม่ใช่ custom length ตรง source length นะครับ ขอโทษที เขาจะเปลี่ยนเป็น custom ครับ ก็คือการปรับ แล้วก็ work area work area นี่ก็เหมือนกันก็คือ เขาก็จะเอางานทั้งหมดของเราในพื้นที่หรือว่า entire sequence อะไรประมาณนี้นะครับ ผมขอเลือกเป็น sequence in out เหมือนเดิม โอเค ในส่วนนี้ก็คือการปรับสเกลให้มัน พอดีหรือว่า fit fill อะไรเงี้ยยืดหดนะครับ ตามปกติ อีกวิธีหนึ่ง ในกรณีที่เราต้องการจะ export งานเฉพาะบางช่วงของ ตัว sequence ใช่ไหมครับ เราก็สามารถทำได้อีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตปิด ในส่วนของ export setting ไปก่อน ก็ให้เรามาเลือก ช่วงเวลาที่เราต้องการจะ ทำการ export นะครับอย่างเช่นผมต้องการช่วงนี้ ผมก็ ทำการ mark in มัน เสร็จแล้วก็ ไปช่วงที่ผมต้องการอีก ช่วงต้องการผมเอาจบแค่นี้พอ ผมก็ mark out ส่วนนี้ อันนี้ก็คือการ export ชิ้นงาน เฉพาะแค่บางส่วนบน sequence หรือว่า timeline แล้วก็เราสามารถกด Ctrl M เพื่อทำการ export ก็ได้ หรือว่าจะไปที่ไฟล์ แล้วก็ export media ก็ได้เหมือนกันสังเกตนะครับ source เขาจะเลือกที่ source length in and out เหมือนกัน แต่จะต่างกันตรงที่ว่า in and out เนี่ย เราจะใช้ make in กับ make out กำกับ ถ้าเราเป็นเลือกเป็น work area ล่ะ work area คือทั้งก้อนเลย ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต ไปเอา ในส่วนของ mark in mark out ออกก่อน ผมก็มาเลือกตรงนี้แล้วก็เคลียร์ mark in mark out โอเค ไปที่ export setting เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนนี้ก็ ในส่วนของ มอนิเตอร์เนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูด้าน ขวามือของเราบ้างครับ เริ่มจากกรอบสี่เหลี่ยมบนนะครับ กรอบสี่เหลี่ยมบนเนี่ยเขาจะ มีหน้าที่ให้เราเลือกในส่วนของ format ที่เราต้องการจะ export มันออกไป เราต้องการ format แบบไหนก็ให้มาเลือกในส่วนนี้นะครับผม แล้วก็ Output เราจะให้ไปวางไว้ที่ไหนได้ C ได้ D โฟลเดอร์อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไล่ค่าตั้งแต่ตัวแรกให้ดูว่ามันมีความสามารถ เป็นยังไงบ้าง อันแรกนะครับ Match Sequence Setting ในส่วนนี้ถ้าเราติ๊กทุกอย่างจะ process ให้เองหมดเลย ในส่วนของ Export Setting นะครับ เขาจะทำการ ดึง ในส่วนของ ค่าของ Sequence เนี่ย มาใช้ในการ Export ก็คือ Sequence เป็นรูปแบบไหนเขาจะ Export ไปรูปแบบนั้น อย่างสมมุติว่า ตัวงานใน Sequence เนี่ยเป็น 720p เขาก็จะแปลงไปเป็น 720p ในรูปแบบของที่ Sequence กำหนดไว้ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับ ในส่วนนี้ โอเค คราวนี้เรามาดูที่ถ้าเกิดเราเอาติ๊กออกเนี่ย แล้วเรามาเลือก format เป็นแบบ manual นะครับ อย่างที่ผมกล่าวไปต้นคลิปว่าเราสามารถแปลง คลิปวิดีโอเนี่ยให้เป็นแค่เสียงอย่างเดียวก็ได้ หรือว่าจะแปลงเป็น ภาพนิ่งอย่างเดียวก็ได้ เราสามารถทำได้โดย format เนี่ยแหละครับ เดี๋ยวผมขอคลิก format นะครับ จะอธิบาย ส่วนที่สำคัญสำคัญอย่างแรกนะครับ AAC Audio อันนี้คือเราแปลงเป็น Audio เพียวๆเลย เราจะไม่เอาคลิปวิดีโอ ต่างๆ ทั้งสิ้นเลยนะครับ เราจะเอาแค่ไฟล์เสียงเท่านั้นในส่วนนี้ แล้วก็ จะเป็น format จุด AAC นะครับ เป็น format เสียงที่มีคุณภาพสูง แล้วก็ในส่วนนี้ Animate GIF ก็คือแปลงภาพเป็น .gif นะครับ แล้วก็ในส่วน AVI ก็อย่างที่ทราบกันว่า AVI ก็ เป็น format ชนิดหนึ่งของ ตัวคลิปวิดีโอ ตัวต่อไปก็คือ AVI uncompressed uncompressed นี่ก็หมายความว่าเป็น AVI ที่ไม่ทำการบีบอัดตัวไฟล์เลย ก็คือ มันจะมีขนาดใหญ่กว่า AVI ปกตินะครับ ในส่วนนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของ AVI สังเกตตรง Present นะครับ Present เนี่ย เขาก็จะมีให้เราเลือกว่า AVI เนี่ย เราจะเอาไปเป็นในรูปแบบไหน เราก็ดูทีวีของเรา เป็นแบบระบบ PAL เป็น NTSC DV widescreen อะไรก็ว่าไป นะครับผมในส่วนนี้ อ่ะแล้วก็มาในส่วนถัดไปก็คืออันนี้สำคัญครับตัวนี้ เป็น H.264 ในส่วนนี้สำคัญมากครับ เพราะว่าในส่วนนี้เป็นการ export ในรูปแบบของ สถาปัตยกรรมH24 เนี่ย เป็นที่นิยมมาก ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามแต่ YouTube เอาแปลงไฟล์ไปใช้บนตัว device ของ Apple อย่างเช่น iPhone iPad อะไรเงี้ย ก็สามารถใช้ format H.264 ในการ encode มันออกไปได้ ในการ export มันออกไปได้นะครับ โอเค เรามาดูในส่วนของ Present เนี่ย โอ้ Present เนี่ยเขามีให้เลือกเยอะมากเลยครับ สังเกตไหมครับว่ามี Android Phone Tablet Android Phone Android Tablet อะไรอย่างนี้โอ้ละเอียดมากครับ แล้วก็เราสามารถเลื่อนลงไปดูได้อีกนะอย่างเช่นตรงนี้นะครับนี่ Apple TV เห็นไหมครับ iPad iPhone 3G แล้วก็เขาก็มี description ในส่วนของ resolution เนี่ยกำกับไว้ข้างหลังว่าคลิปวิดีโอเนี้ยจะมีresolution เท่าไหร่ ถ้าเราเลือก present ในรูปแบบต่างๆนะครับอันนี้ก็คือเป็น HD HD ในรูปแบบไหน HD แบบ I กี่เฟรมอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้สำคัญครับ ในกรณีที่เราต้องการแปลงวิดีโอเนี่ยไปเป็นเอาไปขึ้นบน YouTube หรือว่าจะเป็น Vimeo เนี่ย Vimeo เนี่ย เราก็สามารถเลือกให้มันตรงได้เลย อย่างเช่นเดี๋ยวผมจะเลือกเป็น YouTube 1080p HD ให้ดูนะครับ โอเค แล้วก็ format อื่นๆ อย่างเช่น JPG JPG เนี่ยก็อย่างที่ผมกล่าวไปต้นคลิปนะครับว่าเราไม่จำเป็นต้องแปลงเป็นไฟล์วิดีโอเดียวก็ได้ เราแปลงเป็นภาพนิ่งก็ได้ โดยภาพนิ่งเนี่ยมันก็จะตัดเป็นเฟรมเฟรมหนึ่งเฟรมต่อหนึ่งภาพ โดยถามว่าเอาไปทำอะไรล่ะ ก็เอาไว้เผื่อแบบเราเอาไปทำเป็นสไลด์อะไรเงี้ยครับ อย่างเช่นเราถ่ายเป็นคลิปวิดีโอมา คลิปวิดีโอเราเดินเล่นงานวัด หรือว่าจะเป็นเดินเล่นตลาดน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แล้วเราต้องการแบบเป็นภาพนิ่งและเป็นสไลด์เนี่ย เราสามารถใช้ในส่วนนี้ export เป็นรูปภาพแล้วก็เอาไปทำเป็นสไลด์ได้นะครับ ในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าใช้ น่าใช้ น่าลอง แล้วก็ format ต่างๆ แล้วก็ตัวนึงก็คือ PNG PNG ก็เป็นนามสกุลไฟล์ภาพอีกรูปแบบหนึ่งที่มีความละเอียดดีกว่าตัว JPG นะครับ แล้วก็มีแปลงเป็น QuickTime TIFF อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอกลับไปที่ H264 นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ YouTube นะครับ ในที่นี้งานผมต้องการ export ไปเป็น YouTube พอดีผมว่าผมเนี่ยจะต้องการอัพคลิปวิดีโอเนี้ยลงไปใน YouTube ผมก็จะเลือกมาในส่วนของ format เป็น H264 แล้วก็เลือกเป็น YouTube เลย จะได้จบไปในส่วนนี้ Save Preset เราก็สามารถเลือก Save Preset ได้ก็คือเรากำหนดเสร็จแล้วถ้าเรา Save Preset ไป เราก็จะไม่ต้องมานั่งปรับแต่งอะไร เวลาเราจะเอาในส่วนของ Present ตัวนี้มาใช้งานประมาณนี้ครับ คอมเมนต์ก็คือการลง description ตัวคลิปวิดีโอนี้ไปมาในส่วนนี้ output name output name เนี่ยเขา สังเกตตรงชื่อนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมครับ เมื่อเราคลิกเนี่ยเขาจะให้เลือก path ที่เราจะทำการเก็บคลิปวิดีโอ ตอนแปลงออกมาแล้วเนี่ยว่าจะไปอยู่ไงอย่างเช่นของผมเก็บไว้ที่ไดดีแล้วก็โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า backup work ใช่ไหมครับ แล้วผมก็ตั้งชื่อไปเลยว่า อันนี้ผมเป็นรีวิวแกะกล่อง ตัวโทรศัพท์ยี่ห้อหนึ่งนะครับ ผมก็ตั้งชื่อไปเลย unbox vigo อันนี้ก็คือชื่อคลิปวิดีโอของผมที่เวลาแปลงออกมาก็จะได้เป็นชื่อตัวนี้นะครับ จากนั้นเรามาสังเกตตรงนี้ครับ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะ export แค่วิดีโอหรือว่าเราจะ export แค่ audio ก็ได้แล้วแต่นะครับในส่วนนี้ ผมก็ขอ export ทั้งเสียงและก็รูปภาพ เพราะผมจะใช้ในส่วนนี้ โอเค ผมก็ขออนุญาต จะสังเกตว่าถ้าเกิดเราติ๊ก เอาอันใดอันหนึ่งออกเนี่ย ตัว Present เนี่ยจะเปลี่ยนไปเลยครับ จะเปลี่ยนไปเป็นในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งเลย ก็เมื่อกี้อย่างที่ผมแจ้งไปว่าผมต้องการexport ไปเป็นงานของ YouTube ผมก็มาเลือก YouTube 1080p หรือ Full HD นั่นเอง โอเค ต่อไปก็เป็น summary นะครับ summary ก็จะบอก detail ว่า คุณ ไฟล์ของคุณเป็นรูปแบบไหนและคุณจะแปลงไปเป็นรูปแบบไหนนะครับ อย่างเช่นในที่นี้ผมจะแปลงไปเป็นYouTube ใช่ไหมครับ เราก็มาดูตรงส่วนนี้ output output ก็เขาก็จะบอกว่า คุณจะ แปลงวิดีโอเนี่ยออกไปอยู่ตรงที่ไดดี backup work นะ ชื่อว่า vigo unbox mp4 นะ รายละเอียด1 2เป็น วิดีโอขนาด Full HD 1080p นะฮะนะครับ หรือว่าจะเป็น หรือว่า 1920คูณ 1080p Full HD นั่นเอง เป็น 29 เฟรม ปัดไปก็เป็น 30 เฟรมนะครับ Positive แล้วก็ Max Bit Bit Rate เสียงเป็นอะไร Format อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Source มันก็คือ ตัววิดีโอ ต้นฉบับเนี่ย ก็เป็นในรูปแบบนี้ 1080p อะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ ก็คือว่ามันแปลงอะไรบ้างเราก็มาสังเกตได้จากตรงนี้ โอเค อันนี้ กรอบนี้ก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอฮุบมันไปก่อน โอเค ต่อไปก็จะเป็นกรอบตัวนี้นะครับ กรอบตัวนี้จะเอาไว้ใส่ ในส่วนของเอฟเฟก เริ่มจากเอฟเฟกก่อน เอฟเฟกเนี่ยเขาก็สามารถมาใส่ เอฟเฟกเพิ่มได้ตรงนี้ โดยปกติแล้วเราสามารถ ใส่เอฟเฟกในหัวข้อเอฟเฟกได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเราต้องการแบบเอฟเฟก ในตรงนี้ก็สามารถมาใส่ตรงนี้ได้นะครับ ก็คือเขาก็จะ ยัดเอฟเฟกเนี่ยใส่เข้าไปในวิดีโอ ให้เราเลยตอนแปลงออกมา โอเค อันนี้ก็คือการใส่เอฟเฟกในส่วนของเป็นฟิลเตอร์ต่างๆ บนคลิปวิดีโอเพิ่มแสงเพิ่มสี ทำให้สีดูจัดจ้านขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ถ้าเราต้องการจะใช้ก็มาติ๊กมันแล้วก็เลือก select ตัวเอฟเฟกเนี่ยที่เราต้องการได้ โอเค ต่อไปก็เป็น image overlay ก็คือการนำรูปภาพหรือว่าโลโก้มาไว้บนตัวคลิปวิดีโอ ซึ่งอันนี้ก็สามารถทำได้บน sequence เหมือนกัน แต่ตรงนี้ก็เผื่อใครจะมาใช้ฉาบฉวยอะไรเงี้ยครับ อย่างเช่นในกรณีนี้เราไม่ต้องการเอาโลโก้เนี้ยใส่ไว้ในตัว งานเลยใส่ไว้ในตัวโปรเจกต์เลย เราสามารถมาใส่ตรงนี้ได้ มันก็จะไม่ถูกบันทึกลงมาในโปรเจกต์ประมาณนี้นะครับ อ่ะก็เดี๋ยวลองใส่รูปให้ดูสักรูปหนึ่งอ่ะ เป็นรูป นี่ละกัน อ่ะก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถปรับตำแหน่งมันได้เหมือนเดิม ซ้ายขวาหน้าหลัง center position ได้ปกตินะครับ โอเค เดี๋ยวขอปิดไปก่อน name overlay ก็คือการใส่ชื่อลงไป ในส่วนของ ตัวคลิปวิดีโอ prefix ก็คือ จะเป็นค่าค่าหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับ display before file name นะครับ แล้วก็ format เป็นอะไร source file source file without extension อะไรนี้ครับ หรือว่าจะเป็น output file เราสามารถเลือกได้ แล้วก็เช่นเดิมครับ ปรับไซส์ได้ ปรับ opacity ได้ ปรับขนาดได้ ปรับซ้ายขวาได้อ่ะโอเค ในส่วนนี้ ซึ่ง name overlay เนี่ยก็สามารถใส่ใน effect ได้เหมือนกัน พูดสั้นๆ ง่ายๆว่าในส่วนของ Effect ตรงนี้ก็เหมือนการที่เราเอา Effect ต่างๆเนี่ยลงไปใส่ในตัว Sequence แต่แค่มันมากระทำบน Export ก่อนที่จะ Export งานนั่นเอง Time Code ก็เหมือนกันครับ ก็คือการ Export แล้วก็ติด เวลานับถอยหลังไปด้วย เราสามารถเลือกตำแหน่งได้ปกติ ในส่วนนี้ โอเค Effect ก็ผ่านไปแล้ว ต่อไปมันดูในหัวข้อวิดีโอครับ วิดีโอเนี่ยก็จะเป็นการ ปรับแต่ง ในส่วนของ Present อ่ะเดี๋ยวผมกาง Present ให้ดูก่อน เมื่อกี้เราปรับ Present ไปแล้วใช่ไหมครับ ในที่นี้ถ้าเกิดเราปรับ Present เสร็จเนี่ย มันก็จะทำการ เซตค่าอะไรให้เรียบร้อยแล้ว แต่การที่เราจะมาปรับในส่วนของวิดีโอเนี่ย เราก็จะเป็นการปรับในขั้น Advanced ขึ้น อย่างเช่นเราต้องการมาปรับ ไซส์ขนาดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้700อะไรอย่างงี้ ซึ่งในส่วนนี้ถ้าเราปรับ ค่าความกว้างความยาวก็จะปรับลงไปด้วย ถ้าเกิดเราไม่ต้องการให้มัน balance กันเราก็สามารถเอารูปโซ่นี้ออกได้นะครับ ก็จะเป็นการปรับแบบ free size เลย ประมาณนี้ แล้วก็ match source ก็คือการกลับไปเป็นแบบเดิม match source ครับ ซึ่งการติ๊กเนี่ยก็คือการ ไม่กระทำอะไรกับมันเลย ก็ frame rate เราก็ปรับได้ Fill Order Aspect แล้วก็ TV Standard นะครับ <coughs> ขอโทษนะครับ โอเค แล้วก็ Level Render Maximum Depth ในที่นี้หมายความว่าไงก็คือว่า เล่น ตอนที่มันทำการประมวลผลคลิปวิดีโอนี้ออกมาครับ มันจะทำการ render ด้วย คุณภาพที่สูงสุด นะครับ ประมาณนี้ bitrate ก็หมายถึง ค่า rate ของมันว่าเราจะปรับเป็นเท่าไหร่ ปกติแล้วก็ปรับเป็น 16 นะครับ ในส่วนนี้แล้วก็ keyframe distance ก็ปกติ นะครับ ในส่วนนี้ ก็ ในส่วนตรงนี้เราก็พยายามอย่าไปยุ่งกับมันมาก เพราะว่าถ้าเกิดปรับแล้วอาจจะมีปัญหากับตัวคลิปวิดีโอเราได้ บางทีตัว โปรแกรมเล่นบางโปรแกรมเนี่ยก็ไม่สามารถเล่นในส่วนที่ปรับอะไรแปลกๆได้นะครับ ก็พยายาม ปรับแค่ Present อย่างเดียวพอ โอเค เดี๋ยวผมขออธิบายต่อ แล้วค่อยเปลี่ยนเป็น YouTube เหมือนเดิม ในส่วนของ Audio เราก็สามารถเลือก format ได้ว่าเสียงเนี่ยเราจะเอาเป็นอะไร ปกติเขาก็จะเลือกเป็น AAC ซึ่งมีคุณภาพสูงอยู่แล้ว เราอาจจะเลือกเป็นDolby Digital ก็ได้ MPG ก็ได้ MPEG ก็ได้ หรือว่า MPEG นั่นเอง แล้วก็เลือกเป็น Audio Codec เราจะเลือกเป็นอะไร Sample Rate ก็คือ ค่า rate ของมันนะครับ แล้วก็เป็นแบบสเตอริโอไหมหรือเป็น mono stereo นี่ก็คือว่าถ้าเกิดลำโพงเรารองรับสเตอริโอใช่ไหมครับ ก็เสียงนี้ก็จะดังซ้ายขวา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 อะไรก็ว่าไป Dolby 5.1 ก็น่าจะรู้แล้ว mono ก็คือ เสียงออกทางเดียว นะครับผม โอเค แล้วก็ Audio Quality ก็คือคุณภาพของเสียง ปกติก็เป็น High แล้วก็ Bitrate Bitrate นี่ก็คือคุณภาพของเสียงเช่นเดียวกัน ปกติแล้วเขาก็จะตั้งอยู่ที่ 320 ครับ หรือว่าเราอาจจะตั้งลดขนาดลงไปเพื่อ ให้ตัวคลิปวิดีโอเนี่ยมัน มีไซส์ที่เล็กลง แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ file size เนี่ยแปลงออกมาประมาณ2กิกใช่ไหมครับ ลดคุณภาพเสียงลงไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากเลย นะครับ แล้วก็ bitrate advanced setting ก็ส่วนประมาณนี้สำหรับ audio แล้วก็ multi อันนี้ก็คือ การเซต น่าจะเป็นในรูปแบบ Stream นะครับ ในส่วนนี้แล้วก็ Caption Caption นี่ก็คืออย่างที่ผมอธิบายไปในคลิปวิดีโอในส่วนของ Effect ว่า Caption นี่ก็คือเหมือนกับการที่เราเคยดู YouTube ใช่ไหมครับใน YouTube เนี่ยมันจะมีเหมือนเป็น Subtitle ให้เราในบางคลิปนะครับ ในบางคลิปเนี่ยเขาจะมี Subtitle ให้เรา ซึ่งในส่วนนี้ก็คือเราสามารถปรับแคปชั่นได้อะไรประมาณนี้ โดยการสร้างแคปชั่นก็สามารถไปดูได้ที่คลิปวิดีโอเกี่ยวกับตัวในส่วนของการใช้ Special Clip อ่ะไม่ใช่ Effect การใช้ Special Clip นะครับในส่วนนั้น แล้วก็ Publish เนี่ยก็คือการเมื่อเราทำการ Export เสร็จเนี่ย เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะอัปโหลดมันขึ้นไปเลย โดยอัตโนมัติไหมในกรณีนี้ก็สามารถอัปโหลดขึ้นไปโดยอัตโนมัติ อาจจะเป็น YouTube เราคลิกก็เราก็สามารถล็อกอิน Account YouTube แล้วก็เดี๋ยวตัวโปรแกรมเนี่ยเขาก็จะทำการอัปโหลดไฟล์วิดีโอตัวนี้ขึ้นไปบน YouTube ให้เราเองนะครับ ก็มี YouTube Vimeo แล้วก็ Creative Cloud หรือจะเป็น FTP ก็ได้นะครับ FTP ก็เลือก username server server เราแล้วก็เลือกพอร์ตอะไรอย่างนี้ ก็ประมาณนี้ โอเค จบไปแล้วสำหรับตัวในส่วนของหัวข้อที่ 2 นะครับ โอเค ต่อไปจะเป็นในส่วนนี้แล้วก็มาดูนะครับ ก็จะมีอีก 4 หัวข้อ 4 หัวข้อนี้หัวข้อแรกก็จะเป็นการใช้การ render ที่สูงที่สุด และมีประสิทธิภาพที่สุด ติ๊กในส่วนนี้นะครับ ก็จะใช้กินระยะเวลาในการ encode ไปเนี่ย อีกพอสมควรแล้วก็ CPU กับ GPU เนี่ยก็จะทำงานหนักขึ้น แล้วก็ use preview ก็คือการ preview งานนะครับ แล้วก็ frame banding เนี่ยก็จะเป็นการทำการควบคุมเฟรมให้มันแบบเหมาะสมอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ import into project ในส่วนนี้ก็คือการ import ใส่ into project เข้าไป อ่ะโอเคครับสำหรับการตั้งค่าก็มีประมาณนี้ ถ้าเกิดเราพอใจแล้ว เราก็เลือก format เลือก present อะไรเรียบร้อยแล้ว เลือกค่ากำหนดค่านู่นนี่นั่นเสร็จหมดแล้วก็ให้เราไปกด export ก็จะเป็นการ export งานไปเลย โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกไว้เป็นแบบเดิมก่อน ที่ผมเลือกไว้ก็คือ YouTube Full HD นะครับ หรือ 1080p โอเคในส่วนนี้ โอเค จากนั้นผมตรวจเช็คเรียบร้อยแล้ว ผมพอใจแล้ว ผมจะเอารูปแบบนี้เลย ผมก็ทำการกด export ได้เลยครับ โอเคครับ จากนั้นโปรแกรมก็จะทำการ render ตัวคลิปวิดีโอของเราเนี่ยออกมาเป็นไฟล์นะครับ เมื่อตัวโปรแกรม Premiere Pro CC ทำการ Export ตัวไฟล์วิดีโอให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะกลับมาสู่หน้าปกติ ก็คือหน้าโปรเจกต์นะครับ คราวนี้ก็ให้เรา เข้าไปที่ โฟลเดอร์หรือว่าตัว ตำแหน่งที่เราได้ทำการ บันทึก ตัว Export ออกไป ในที่นี้ของผมก็น่าจะจำกันได้นะครับ ผมเลือกไปที่ Drive D นะครับผมก็เข้าไปที่ Drive D แล้วก็โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Backup Work นะครับ สังเกตนี่นะครับ Vigo Unbox ก็มาแล้ว แล้วก็ขนาด ก็จะมีแจ้งไว้นี่ ไซส์เท่าไหร่ อันนี้ก็คือการ Export งานออกมา ใช้งานนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอ การ Export งานก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ แต่จะ ขอเสริมตรงนี้นิดนึงครับ ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ Export แล้วก็ Media สิ่งที่ผมยังไม่ได้พูดเนี่ยก็คือการกด Q ก็สำหรับการใช้งาน Q เนี่ย ก็เดี๋ยวจะอธิบายในส่วนของการ Export งานด้วย Media Encoder นะครับ โอเค ก็สำหรับ คลิปวิดีโอนี้เกี่ยวกับการ Export งานก็อยากจะฝาก ถึงการ Export งานนะครับ ก็ ขั้นแรกก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะแปลงไปเป็นในแบบ format รูปแบบไหน แล้วก็ Present แบบไหนนะครับ แล้วเราก็เลือกให้มันmatch กับสิ่งที่เราต้องการ อันนั้นก็จะเป็นอะไรที่ดีกว่าที่เราไป format ให้มันเกิน เขาเรียกว่า over qualify อะไรสักอย่างหนึ่ง คือมันเกินคุณภาพของมันไป ก็จะเป็นการที่เปลืองเนื้อที่โดยใช้เหตุ แล้วก็ ตัว YouTube หรือว่าจะเป็นการส่งงานเนี่ย มันก็จะทำให้มีไซส์ขนาดใหญ่เกินไป ก็สำหรับ การ Export งานก็มีประมาณนี้ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ